นายมนตรีคุ้มเขตนายกเทศมนตรีตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่ขณะนี้มีความเสี่ยงสูงมากเลยนะคะที่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาจะทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนเพราะว่าปัจจุบันเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำได้เริ่มไหลข้ามแนวกระสอบทรายในบางพื้นที่ซึ่งทางเทศบาลตำบลโพนางดำออกเร่งระดมเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่เสริมการป้องกันตามจุดเสี่ยงต่างๆรวมระยะทางกว่า 6 กิโลเมตร หากหลังจากนี้เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำไปที่ตัวเลขมากกว่า 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทางเทศบาลก็จะสร้างแนวป้องกันเพิ่มเติมค่ะ ทั้งนี้ต้องฝากถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะขอให้เตรียมความพร้อมโดยเก็บข้าวของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงก่อนเลยไม่ต้องประมาทเด็ดขาดค่ะ ชาวบ้านบางรายในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลโพนางดำออกนะคะในขณะนี้ก็เร่งสร้างเพิงพักพิงชั่วคราวริมถนนสายคันคลองมหาราชกันแล้วหลังจากมวลน้ำในแม่น้ำยังคงมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นและน้ำก็อาจจะทะลักแนวกระสอบทรายที่ใช้ป้องกันเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนได้ค่ะ